สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นดอกไม้เล็กๆค่ะ สวยงามมากเลย ดูตรงนี้นะคะ เขาจะมีความนูนขึ้นมา ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสเป็นสีแดงนะคะ มีความกว้างอยู่ประมาณ เก้า มิล เราจะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นก็จะรวบมาให้เท่าๆกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชร เราจะหันด้านนี้นะคะ แบบนี้ และเอาริบบิ้นด้านนี้ทบไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้กากเพชรอยู่ด้านนอก ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นก็จะมาทำฐานสีกัน โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อนค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองนี้นะคะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ เส้นที่สามจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ลอดมาแล้วกางริบบิ้นตรงนี้นะคะ ให้เป็นช่องแบบนี้เลย เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ นี่นะคะ แล้วก็ดันริบบิ้นเข้าไป ดึงให้กระชับเลยค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมมาไว้มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น อาจจะดูว่าเหรียญใหญ่ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ เราจะมีริบบิ้นเป็นคู่นะคะ จะใช้แค่หนึ่งเส้น เราจะเริ่มจากเส้นด้านบนนี้ก่อนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือนี้จะนำมาลอดช่องตรงนี้เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับเลย พอกระชับเรียบร้อยแล้วเราจะหันริบบิ้นไปทางนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่สั้นเห็นไหมคะจะมียาวกับสั้น ทั้งสี่ด้านเลย จะเอาด้านที่สั้นนะคะ มาเสียบไปตามช่องเป็นการล็อกริบบิ้นอีกรอบนะคะเพื่อไม่ให้เหรียญเขาหล่นออกมา นี่ค่ะทำแบบนี้ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอย ข้างขวาก็ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือนะคะคือเส้นนี้ จิบมาเลยค่ะดึงมาทางขวามือ แล้วโค้งริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ จากนั้นก็จะนำมาใส่ช่องนี้ เสียบไปเลยค่ะ และให้ไว้แค่นี้นะคะไม่ต้องดึงจนสุด ต่อไปทำเส้นที่สองคือเส้นนี้ก็หันให้เขาอยู่ทางซ้ายมือแล้วจับริบบิ้นมาทางขวามือ นี่นะคะแล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไป แล้วก็ยังให้กลีบเขาอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ก็เส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะ เสียบเข้ากับช่องถัดไป แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะคือเส้นนี้ จับโค้งมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างในนะคะ ตอนนี้พอเราทำเสร็จทั้งสี่ด้านแล้วเราก็จะมาค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะดึงดอกไม้ลงมาที่ละกีบค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ดอกใหญ่ก็ ดึงไว้พอประมาณนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ดอกเล็กๆก็ดึงจนสุดเลย นี่ค่ะ นี่ก็ดึงได้อีกหน่อยนะคะ อาจจะเห็นเหรียญนิดนึงค่ะเพราะเขาเป็นริบบิ้นที่เก้ามิลตอนนี้เรามาเก็บริบบิ้นนะคะ เก็บริบบิ้นด้านที่ยาวที่สามารถจะลอดช่องได้ค่ะ เส้นนี้มีช่องให้ลอดเราก็ลอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะพอหันมา ก็เส้นนี้เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ จากนั้นก็จะนำเอากรรไกรนะคะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกไม้เล็กๆนะคะ สวยงามน่ารักมาก แล้วก็เป็นดอกไม้เล็กกระทัดรัด แล้วก็พับไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ